คิดมากไปแล้วข้าก็แค่ขอบคุณเจ้าน่ะ แต่ว่า เอ๊ะ หากเจ้าแสดงออกได้ดีตลอดข้าก็พิจารณาไว้นะ ข้าต้องทำได้ดีแน่ๆ เจ้าคอยดูได้เลยล่ะ องค์ชาย ทำไมเจ้าถึงยังอยู่ที่นี่ ไม่รู้เรื่องจริงๆพะยะค่ะกระหม่อมทูลลา เรื่องไร้สาระนี้คืออะไร กลับไปต้องบอกให้เคจัดการเขาสักหน่อยแล้ว เฮเลมบู ดูไม่ค่อยพอใจนะ จะไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไร เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กข้าชินแล้วล่ะ โกรธแล้วเราทะเลาะกันเป็นการส่วนตัวนะ พวกเจ้าโตมาด้วยกันเหรอ นอกจากเขาแล้วก็ยังมีเค คนที่เจ้าเคยเห็นมาก่อน คนนั้นน่ะเหรอ ดูจากรูปลักษณ์เขาแล้ว เขาคงยืนดูพวกเจ้าสองคนทะเลาะกันใช่หรือไม่ เจ้าอย่าถูกหน้าตาใสซื่อของเคหลอกสิ เขาแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเรา ฮะ มีโอกาสจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าเคเอาชนะเฮเลมบูได้เช่นไร เจ้าจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ล้อเล่นด้วยไม่ได้ที่สุด เดี๋ยวสิ เจ้าจะพาข้าไปไหนอะ จะไปที่ไหนได้อีกล่ะ แน่นอนว่าต้องกลับไปพักผ่อน จริงสิ ข้ายังไม่ได้ทำโทษเจ้าเลยนะ <laughs> ข้าเป็นห่วงเจ้าทั้งคืน แต่เจ้ากลับมาเรียนรู้ดาบกับคนอื่นงั้นเหรอ คือว่า แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ ยังดีกว่าไปซ่อนตัวและร้องไห้คนเดียว ข้าจะไม่ร้องไห้ แทนที่จะนั่งร้องไห้ ข้าจะล้างแค้นให้ฮัตทาด้วยตัวเอง ข้าดูออกว่าเจ้าจะจัดการกับวิหารเช่นไร หากเป็นไปได้ข้าหวังว่าเจ้าจะพาข้าไปด้วย นี่คือเหตุผลที่เจ้าอยากเรียนรู้ดาบหรือ ใช่ ทำให้ข้าอิจฉาจริงๆ ตอนนั้นที่ข้าฆ่าเจ้าเมืองที่ทุจริตนั่น เจ้าก็ตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ตอนนี้กลับเต็มใจที่จะหยิบดาบเพื่อเด็กคนนั้น มีอะไรให้อิจฉาล่ะ หากทำได้แล้วก็ หากทำได้แล้วก็ข้าไม่อยากให้เจ้าไปเอาชีวิตคนอื่น ข้ารู้ว่าเจ้าหนักใจ แต่ข้าไม่อยากให้ใครมาแทนที่ข้าในใจเจ้าแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ดังนั้นข้าจะสอนเจ้าใช้ดาบและยอมให้เจ้าล้างแค้นให้เด็กคนนั้นได้ แต่หลังจากนี้หัวใจของเจ้าต้องมอบให้ข้าทั้งหมด เข้าใจหรือไม่ จริงๆเลย ทำไมเจ้าถึงได้หึงเด็กล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากให้ข้าพักผ่อนหรือ ไปเถอะไปเถอะ ข้าจะกลับไปนอนแล้ว ข้ารู้สึกเหมือนว่านางกำลังปิดบังบางอย่างจากข้า มันคืออะไรกันนะ เพลง อะไรนะ พระชายายังมีชีวิตอยู่และได้พบกับองค์ชายแล้วหรือ นี่พวกเจ้าทำบ้าอะไรอยู่ฮะ แต่เดิมทีข้าน้อยรู้แล้วว่าพระชายาอยู่ที่ไหน และกำลังเริ่มลงมือ แต่นึกไม่ถึงเลยว่าองค์ชายจะเสด็จมาทันเวลา แม้แต่เจ้าเมืองที่เราเลือกก็ยังถูกประหารชีวิต เพราะปกปิดข่าว องค์ชายน้อยนั่นได้ข่าวมาจากไหนกันแน่ อียิปต์ใหญ่กว้างขนาดนี้ แต่เขาไม่หลงทางเลยแม้แต่น้อย แต่ได้ยินว่าก่อนที่องค์ชายอเคนาเตนจะเสด็จออกไป ก็เคยไปพบกับท่านเทพีขอรับ เจ้าว่าอะไรนะ ท่านเทพีทรงอารมณ์ไม่ดีเหรอเพคะ ใช่อะอยากจะสมปรารถนาดูสักครั้ง ข้ารู้สึกขยะแขยง ท่านเทพี ท่านเป็นผู้ชี้ทางให้อเคนาเตนใช่หรือไม่ ท่านก็รู้ว่าเราไม่ยุ่งกับคนในวัง ทำไมท่านถึงคุกเข่าลง นี่มันเวลาอะไรแล้วท่านยังจะ ทำไมหรือ ท่านนักบวชไม่ต้องคำนับข้าอีกต่อไปแล้วหรือ ทำความเคารพท่านเทพี ท่านเทพี ท่านกำลังชี้ทางให้อเคนาเตน นักบวชลาโม ทุกสิ่งที่ข้าทำคือประสงค์ของพระเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้ากังวลเรื่องอะไร วางใจเถอะ แค่เดินไปตามทางปัจจุบันก็พอ จะต้องถึงจุดจบที่เราทุกคนต้องการอย่างแน่นอน ความหมายของท่านคือ เราจะทำสำเร็จใช่หรือไม่